สวัสดีครับ เมื่อ 5 ปีก่อนในเมืองมะริดเวลาเขาจะซ่อมถนนก็ทำแบบนี้ครับ ยางมะตอยทำให้ละลายโดยวิธีการเผาด้วยไม้ฟืนครับ ไม้ฟืนก็ยังมีประโยชน์นะครับ ชาวบ้านสามารถเก็บเป็นถ่านใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ครับ ก้อนหินที่กองอยู่นำมาบดอัดเพื่อซ่อมไหล่ถนนนั้นนำมาจากไหนไปดูกันครับ นี่เลยครับ ทุบด้วยค้อนปอนโดยใช้แรงงานคนล้วนๆครับ จากนั้นก็ขนแยกเป็นกองๆนะครับ แล้วนำมาบดอัดไหล่ถนนเพื่อเตรียมราดยางต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จาก PSP Channel ครับ